ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยิมที่บัวขาวจะต้องร้องกรี๊ดนี่คือยิมต่อยมวยที่ดังที่สุดในเกมนี้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยพี่แป้งจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาต่อยมวยกันค่ะ และดูยิมของเราสิโอ้โห เรียกได้ว่าใหญ่มากๆเลยนะคะ มาดูซิว่าวันนี้เนี่ยพี่แป้งจะต้องเจอกับศัตรูตัวไหนบ้าง แต่บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เกรียนสุดๆเลยค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วนะคะว่าจะเป็นยังไงต้องไปดูกันเลยค่ะ ไปเลยคุณครู ไปเลย และตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูเหมือนว่าคู่ต่อสู้ของแป้งในสังเวียนนะคะ จะมีทั้งหมด 4 คนค่ะนี่คนนี้เนี่ยเป็นนักชกมวยอันดับหนึ่งเคียงคู่กับบัวขาวกันเลยนะเนี่ยต่อไปนะคะเป็นสาวเซ็กซี่ค่ะเรียกได้ว่าโนตมสุดๆ แล้วก็มีโจรสลัดด้วยนะคะ ตัวสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นบอสใหญ่ค่ะนั่นก็คือเจ้าปลาหมึกน้อยหลายนวมนั่นเอง ถ้าอยากรู้ว่าพี่แป้งจะสู้กับตัวไหนได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกับตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย ไป เอาละครับ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขหนึ่งของเรานั่นก็คือ นี่เลยพี่น้องของบัวขาว ผมสามเส้นคุมอ้าวโห ไม่ต้องไหว้ครูกันแล้ว เอาละครั้งนี้ ฉันจะกระดิกหัวนมให้แกดูมาเลย ถ้าแกคิดว่าจะสู้กับฉันได้เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเอา มาเลย นี่นะ เฮ้ย นี่นะ เดี๋ยวนะคะครั้งนี้เราจะหลบป้าม นี่นะ โอ้โหดาวดาวดาวป้ามยังไงยังไง หมัดตักแตนจักรจักรจักรอาจู อาจู ยังไงล่ะ ไม่เห็นจะเก่งสักเท่าไหร่เลย มาเลย ฮึบอาจู อาจูฮ่าฮ่า อยากจะบิดหัวนมแกจริง เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไอ้น้องรู้แล้วว่าถ้าสมมติว่ามันสตันแล้วนะคะ เย้ ยังไงยังไง เอาเลยเอาเลยมาเลยแก ป้าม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 เย้สายฟ้าแกมันอึดไปจากไหนเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรมันทำอะไรเฮ้ยนะอ้าวตกอุ้ยมันใช้หมัดกลมๆอะ เฮ้ย เฮ้ยมันเก่งมาจากไหนเนี่ย ขาวดำหน้าจอขาวดำ เย้ ล้มไม่พอ ไม่ต้องลุกขึ้นมาแล้ว โอ้ ไม่ไหวแล้ว ไอ้นั่นมันทำหนูสาหัสมากหนูต้องการคนที่มาชกต่อหนูไม่ต้องการต่อยกับปลาหมึกเท่านั้น
มา ตบมือ
ขอส่ง
ตบมือ มา
หน่อย จัดไป ฮาริส
นี่เดี๋ยวดู step ของพี่เดี๋ยวดู
เดี๋ยวมันฝั่งนี้มันฝั่งนี้ผิดข้างผิดข้าง
ฝั่งไหน ฝั่งไหน
ฝั่งนี้อย่างนั้น
นี่นะโอ้เดี๋ยวดู
ไหนลองซ้อม step นิดนึงซ้อม step นิดนึง เอา one two <laughs> นี่มันหมัดเมาชัดๆโชว์ท่าหมัดตั๊กแตนหน่อยหมัดตั๊กแตน <laughs> นี่มันหมัดงูเหลือมเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราจะส่งอัศวินขี่ม้าขาวมาแทน
ขอต่อยกับผู้หญิงแล้วกันชอบ
ได้เลยตัวต่อไปนะคะเป็นผู้หญิงสุดเซ็กซี่ค่ะเอาล่ะมาดูสิว่าพี่ป๊อปจะสามารถต่อยกับผู้หญิงได้หรือเปล่าเก่งกับเด็กเก่งกับผู้ใหญ่เก่งกับคนแก่อยู่แล้ว
แต่ผู้หญิงอยู่ไหนอะ ผู้หญิงอะ
ไหน เฮ้
เฮ้ย
ยผู้หญิงมาแล้วโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
เขามาพร้อมกับนี่เลย
โอ้ ย
ท่าทางที่สวยงาม
ใบไม้เต็มหน้าเลย
มา ลองดู นี่แกคิดว่าจะสู้กับฉันได้เหรอนี่ดูหัวฉันก่อนหัวฉันเป็นมังกร
มา โอ้โหอะไรเนี่ย
ดูท่าพี่ป๊อปโอ้ยท่าหลบของเขาดีเรียกได้ว่าสมรักคำสิงยังอาย
เดี๋ยวนะ
อะไร
อืม
นี่เขามีการวางการ์ด จูจู เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว แกต้องโดนแกต่อยฉันหลายทีแล้วนะ โอ้ยพี่ป๊อปต่อยรัวๆต่อยรัวๆโอ้โห ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะมีแฟนเป็นนักกีฬาแบบนี้
มีพลังเขามีพลังแล้ว เขามีพลังแล้ว
เอาพลังสายฟ้าต่อยมันพลังสายฟ้าต่อยมัน ตามเข้าไปอัดมันถึงหน้าบ้าน
ไป
ถึงหน้าบ้าน
มาไอ้
ในยกนี้ดูเหมือน่ว่าพี่ป๊อปเป็นฝ่ายได้เปรียบนะคะทางฝั่งของผู้หญิงเนี่ยเริ่มอ่อนแรงลงแล้วแต่ก็ยังมี step ใหม่มากขึ้น
นี อะไรอะไร
โอ้โหหลบยกหลบหลบอีก มันเป็นมังกรเอ้ยหรือหมาป่าวะเนี่ยน่าจะเป็นหมาป่าหมาป่าจะไม่ยอมให้เจ้ากระรอกนี่มาต่อยเด็ดขาดเอาล่ะฉันจะต่อสู้เพื่อทีมโอ้โหพี่ป๊อปเก่งมาก
ยื่นมือมาเหรอ โอ้โหดูดิ ดูปากเขาดิ
ตื้อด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 ื้อจูไปหน่อยจูจู
Oh yeah.
นี่เอา
มาดิมาดิ
มาเลย เอ้ ยโอ้โห มันตั้งหลักแทบไม่ทันเลยค่ะพี่ป๊อปต้องหลบทางซ้ายให้มันมากกว่านี้นะคะเดินหนีไปเลยเดินกระโดดออกจากเวทีไปเลยโอ้โห ยังกลับมาได้ค่ะทางฝั่งโอ้ยโอ้ยเอาเลยต่อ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 ยหมัดทองคำหมัดทองคำ
ตูม ยิบมัน
เฮ้ยเอาเข้าไปเฮ้ยพี่ป๊อปพี่ป๊อปต่อยไปเลยต่อยไปเลย
เอ้ ยเอ้ย้
เย
เอ้ย
We are the young
โอ้ โอ้ มาผมมาชนะแล้ว
ผมไม่ต้องใส่กางเกงในสีแดงอีกต่อไปแล้ว
โอ้
ตื้อดื้ออะไรจะเวอร์วังอลังการขนาดนั้น นี่นายมันเวอร์วังอลังเวอร์ เย้พี่ป๊อปชนะแล้วตัวต่อไปค่ะพี่ป๊อป
ตัวต่อไปแป้งเล่นเลย สงสารมั่ง
สงสารแต่แม่ปลาบู
มั่วจนได้ดี
และรอบที่3ในตอนนี้การแข่งขันโอ้โห โจรสลัดและนกของเขาเอาละฉันจะมาต่อยมวยโดยที่ใช้มีดโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกคิดจะเล่นอย่างนี้เลยเหรอ มาเด้มาเด้ ready go เอาเลยเอาเลยเพื่อนโอ้โห โอ้โหตัวใหญ่ซะเปล่าไอ้หนู เดี๋ยวเนี่ยหนูเฮ้ย อ้ามอ้ามอ้าม เด้ไอ้วันหน้าทำไม่ได้หน่อยดิทำไม่ได้หน่อยไปทางซ้ายโอ้โหฟัน ฟันเหรอฟันเหรอโอ้โหเต็มเต็มแกต้องเจอจังหวะแซมบ้าซะแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันระเบิดพลังแล้ว มันระเบิดพลังแล้วโอ้โห ฉันจะไปสู้กับปลาหมึก ฉันจะไปสู้กับปลาหมึก โอ้โห โอ้ยฉันได้เข้าไปสู้กับปลาหมึกด้วยเถิด โอ้โหอาปากอาปากใช้ลิสลีนบ้างนะ นี่นะ เอ้ย เยอะ โอ้ เย้ ตื้อหนึ่งตื้อหนึ่งตื้อหนึ่ง ยังลุกขึ้นมาได้อีก ไอ้นกแก้วเอ้ยถ้าฉันแพ้ถ้าฉันชนะแล้วก็ฉันจะเอาแกมากิน
มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลาย
เอาเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันยากมากเลยค่ะ แล้วก็น่าจะไปถึงปลาหมึกไม่ไหวแล้วนะคะ จะเป็นลมอยู่แล้ว ถ้าใครชอบเกมนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พี่แป้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บโอ้โห นกแก้ว หยุดสักที ดีแล้ว ฉันจะได้เป็นนี่เป็นเจ้าแห่งโจรสลัดแล้วก็เป็นเจ้าแห่งนักมวยด้วย โอ้ยพอแล้ว
น้องๆ คนไหนที่อยากดูคลิปใหม่ๆของพี่แป้งก่อนใครนะคะ ก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้พี่แป้งตรงนี้เลย แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ นั่นก็คือการกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ รับรองเลยว่าพี่แป้งลงคลิปปุ๊บ น้องๆ จะได้เห็นคลิปปั๊บทันทีเลย ใครยังไม่กดเนี่ยนะคะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะ กดเลยกดเลยกดเลย จะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยเนาะ